กลับมาพบกับคลิปวิดีโอแนะนำวิธีการใช้งาน Epson Connect อีกนะครับ เป็นที่ทราบดีกันอยู่แล้วใช่ไหมครับว่า การปริ้นงานจากสมาร์ทโฟนไปยังปรินเตอร์ Epson นั้น เราสามารถปริ้นด้วยกันทั้งหมด 2 วิธีก็คือ 1. การปริ้นโดยแอปพลิเคชัน และแน่นอนว่าการใช้แอปพลิเคชันตัวนั้นก็คือ Epson iPrint นะครับ ส่วนวิธีที่ 2 คือการปริ้นโดยไม่อาศัยแอปพลิเคชันนะครับ เราสามารถใช้งานได้ทั้งระบบ iOS และ Android ครับ ในฝั่ง iOS นะครับเขาจะเรียกวิธีนั้นว่า Apple AirPrint นะครับ ส่วนในฝั่ง Android นะครับ เราจะมี Mopria Print Service ครับ คุณสามารถปริ้นเอกสารหรือรูปภาพได้จากสมาร์ทโฟนของคุณ ไปยังปรินเตอร์ Epson ของเรานะครับ โดยที่ไม่จำเป็นต้องใช้แอปพลิเคชันนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะสาธิตวิธีการใช้งาน Mopria Print นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ให้เราเปิดไปที่ Play Store ครับ Search นะครับ หา Mopria Print ครับ Mopria Print นะครับ นี่ Mopria Print Service กดติดตั้งนะครับ ใช้เวลาในการติดตั้งค่อนข้างจะน้อยนะครับ ไม่ถึง 20 วินาทีก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ หลังจากที่เราติดตั้ง Mopria Print Service แล้ว ต้องทำการเปิดฟังก์ชันก่อนนะครับ กดมาเข้ามาในส่วนของเมนูสมาร์ทโฟนนะครับ มองหาเมนูที่เป็นเมนูของการพิมพ์นะครับ เลือกเข้ามาที่พิมพ์ครับ จากนั้นไปที่ Mopria Print Service ครับ กดเปิดนะครับ สมาร์ทโฟนเราจะทำการ search หาปรินเตอร์ที่รองรับ Mopria Print ครับ เจอ Epson L565 Series เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะลองทำการปริ้นเอกสารมาสักใบนะครับ ให้เห็นว่าการใช้งาน Mopria Print Service นี้ทำอย่างไรนะครับ ไปที่เอกสารที่ต้องการพิมพ์นะครับ โอเค ผมจะปริ้นเป็นในส่วนของ WF7611 นะครับ เปิดไม่ได้ครับ เดี๋ยวรอสักครู่ครับ โอเค ตัวนี้ผมจะลองปริ้นเป็นในส่วนของ Epson L220 นะครับ เมื่อเราเปิดเข้ามาในหน้าของPDF Viewer นะครับ จะเห็นได้ว่าตรงนี้จะมีจุดจุดอยู่ 3 จุดนะครับ กดเข้ามานะครับ แล้วก็เลือกคำสั่งพิมพ์ครับ เมื่อเราทำการเลือกคำสั่งพิมพ์แล้วนะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ เราสามารถเลือกเป็นปรินเตอร์Epson L565 ที่รองรับ Mopria Print Service นะครับ โหมดการตั้งค่านะครับ จะมีด้วยกันทั้งหมดไม่กี่หัวข้อนะครับ 1 โหมดแรกคือสำเนา ต้องการปริ้นกี่ชุด 2 คือสี 3 คือการปริ้นว่าคุณอยากจะปริ้นกี่หน้านะครับ เอกสารผมมี 2 หน้าครับผม หัวข้อถัดไปคือในส่วนของการเลือกกระดาษครับ ต่อไปก็คือเป็นในส่วนของการเลือกแนวตั้งแนวนอนนะครับ ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะลองปริ้นแค่หน้าเดียวนะครับ หน้าหนึ่งนะครับ หลังจากที่เราทำการตั้งค่าเรียบร้อยแล้วนะครับ สัญลักษณ์รูปปรินเตอร์ตรงนี้นะครับ เห็นไหมเอ่ยนี่ ตรงนี้สัญลักษณ์ปรินเตอร์นะครับ กดปริ้นได้เลยครับ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ปรินเตอร์ Epson ของเรานะครับ ว่าจะทำการปริ้นหรือยังนะครับ ปรินเตอร์ Epson เราทำการปริ้นแล้วนะครับ ตอนนี้ นี่นะครับ เอกสารที่เราปริ้นมาจากปรินเตอร์นะครับ